อ่า คำถามอีกคำถามนะครับ สองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ ที่ที่ถามมันเข้ามาเยอะๆนะครับ ต่างกันยังไง ต่างกันตรง body นะครับ พวกตัวเนี้ยหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ย body จะเป็นสีเขียว อ่า ขอบขอบจะเป็นสีเขียว โดยรวมจะมีสีดำนะครับ ด้านหน้าด้านหลังที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ อ่า เสายางถอดไม่ได้ ตัวนี้เสาถอดไม่ได้ สองสี่เก้าเก้า ถอดเสาได้นะครับ อ่า ถอดเสาได้ อ่า ถอดเสาได้ทำถอดเพื่ออะไรนะครับ ถอดเพื่อที่จะเหมือนกับบางคนหาเสา สี่จี ที่เป็นอ c เซสซอรี่ที่สั้นๆ แบนๆ มาใส่ เพื่อความสวยงามนะครับ อ่า ก็จะมีน้ำหนักต่างกัน ตัวนี้จะค่อนข้างหนักเลย ผู้ชายจะชอบแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมรอบเครื่องเลย ผู้หญิงจะชอบเบาๆแบบนี้ สุภาพสตรีพกพาได้ง่ายกว่านะครับ ตัวนี้มี จี พี เอส built-in นะครับ สามารถโหลดแอปดูว่าเครื่องตัวนี้อยู่ตรงไหน อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งเครื่องเนี่ย สถานะมันจะดู จี พี เอส ได้ก็ต่อเมื่อเครื่องต้องเปิดไว้ ถ้าเครื่องปิด มันจะไปจับไอตอนที่เปิดเครื่องครั้งสุดท้ายไว้นะครับผม อ่า อันนี้เป็นที่เข้าใจกัน ส่วนตัวนี้ จี พี เอส ไม่มีแต่มีเขียนไว้นะ มีเขียนไว้ว่า จี พี เอส อย่าไปเชื่อนะครับ ไม่มีนะครับ เขาเผื่อไว้ เผื่ออนาคตเอามาใส่นะครับ แต่ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มี จี พี เอส นะครับ ปุ่มเปิดเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้สีแดง ตัวนี้จะอยู่กดข้างบน เปิดเครื่องนะครับ ถ้าเปิดไม่ติดแสดงว่าแบตหมดนะเปิดติดนะครับนะ แตกต่างกันตรงนี้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเดียวกันใช้งานร่วมกันได้ สมมุติบางบางที่ผู้ชายอยากใช้แบบนี้อ่ะซื้อให้ผู้ชายใช้ ผู้หญิงอยากใช้แบบนี้ซื้อให้ผู้หญิงใช้นะครับ ผสมปนเปกันได้นะครับ โอเค